สวัสดีครับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆที่มีมาฝากเพื่อน FC อย่างสม่ำเสมอ คลิปนี้พอดีมีน้องๆนะครับ FC สอบถามผมเข้ามาว่าพี่ ไก่ผมเนี่ย รุ่นประมาณ4เดือน5เดือนเป็นไก่รุ่นๆนะฮะหมายถึงไก่ปล่อยฝูงอยู่เนี่ย มีอาการหน้าซีด มีอาการหน้าซีดหน้าเหลืองนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไก่ค่อนข้างที่จะผอมนะครับ ก็เลยทักมาสอบถามก็พอดีเลยนะครับก็ถือว่าเป็น สำหรับท่านไหนเนี่ยที่ได้ฟังคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับว่าไอ้ทำไมมันถึงหน้าซีดนะครับ แล้วก็ เราจะมีวิธีนะครับในการดูแลยังไงนะครับรักษายังไงป้องกันยังไงนะครับทำให้ที่จะทำให้ไก่ของเราเนี่ยรุ่นประมาณ5เดือน6เดือนพวกเนี้ยนะ มันจะได้ไม่ต้องมาหน้าซีดนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดไก่มันเป็นลักษณะเงี้ยนะครับถ้าเราไม่รีบรักษาเนี่ยในอนาคตมันจะไม่โตนะครับแล้วมันก็จะผอมแห้งครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาฟังแนวทางกันนะครับว่ามันเกิดจากอะไรเราจะมีวิธีป้องกันรักษายังไงนะครับผมฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะเพื่อน หลายๆท่านเนี่ยประสบปัญหาแน่นอนนะครับในช่วง ไก่ที่อยู่ในรุ่นประมาณ4เดือนถึง5เดือนเนี่ยนะครับแต่ถามว่าทุกตัวไหมก็อาจจะมีบางตัวนะครับที่มันจะหน้าซีดนะครับหน้าซีดหน้าเหลืองนะครับบางตัวนี่ถึงขั้นไม่กินข้าวเลยก็มีนะครับผอมแห้งแรงน้อยนะฮะสาเหตุนะเพื่อน หลักๆเลยเนี่ยถ้าไก่มันหน้าซีดในรุ่น 4-5 เดือนเนี่ยให้สันนิษฐานเกี่ยวกับพยาธิไว้ก่อนนะครับ พยาธินี่ตัวสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้ามีพยาธิในลำไส้เนี่ย ในตัวของเขาเนี่ยเกาะอยู่ในลำไส้เนี่ยไก่เขาจะไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้เพราะว่าอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยไอ้พวกพยาธิพวกนี้กินหมด นะครับพอกินเข้าไปหน้าซีด เพราะว่ามันไม่ไอ สารอาหารพวกนี้มันไม่สามารถที่ไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้นะครับมันก็เลยทำให้ไก่พวกนี้หน้าซีด สาเหตุที่2มันอาจจะเกิดจากการติดเชื้อ นะครับอาจเกิดจากการติดเชื้อแน่นอนไก่ที่เราปล่อยอยู่เนี่ยตามบ้านตามที่อะไรต่างๆเนี่ยที่ปล่อยหากินคุ้ยเขี่ยเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อ นะครับส่วนติดเชื้อตัวไหนเราก็ไม่สามารถอาจรู้ได้นะครับอาจจะเป็นพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อโปรโตซัวนะครับเชื้อไวรัสนะครับหนักๆก็อาจจะเป็นอหิวาเลยก็ได้นะครับ ถ้าไก่ของเพื่อนๆตัวไหนเนี่ยหน้าซีดนะครับถ้าไม่มั่นใจเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนได้เลยว่าอาจจะติดเชื้อก็ได้นะครับที่มันหน้าซีดไก่ปล่อยฝูงไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับถ้ามีการหน้าซีดเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเหมือนในข้อแรกถ้าไม่มีพยาธิก็อาจจะติดเชื้อนะครับ แล้วก็ ทีนี้นะถ้าเกิดเราสันนิษฐานว่ามันอาจจะเกิดจากพยาธิเนี่ยเราก็ควรจะไปหายาฆ่าพยาธินะครับซึ่งถ้าเกิดไก่ปล่อยเป็นฝูงเนี่ยมันจะมี ยาฆ่าพยาธิที่แบบเป็นผง ยี่ห้อ อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะฟามินหรือเปล่าเลยสักอย่างเนี่ยนะครับจะเป็นผง เอามาผสมในอาหารให้เขานะครับแล้วก็วางให้เขากินนะครับไม่จำเป็นต้องไปจับมาป้อนทีละตัวละตัวก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเรา จับมาป้อนทีละตัวเงี้ยมันก็ไม่ไหวเพราะมันเยอะนะครับเราก็ใช้ตัวเนี้ยยาฟามินตัวเนี้ยนะครับ ผสมในอาหารไก่ก็จะได้กินครบทุกตัวนะครับอันนี้คือการ รักษานะครับในแบบที่1ก็คือถ้าเราสันนิษฐานว่ามันเป็นพยาธินะครับแต่เมื่อเราถ่ายพยาธิไปแล้วเราฆ่าพยาธิไปแล้วยังเป็นอีกนะครับให้สันนิษฐานไว้ว่าไก่ของเราเนี่ยไก่รุ่นๆเนี่ย อาจจะติดเชื้อ นะครับอาจจะติดเชื้อในลำไส้นะครับเพราะฉะนั้นให้จับตัวไหนที่รู้สึกว่าหน้ามันซีดนะครับหน้ามันเหลืองเนี่ย ให้จับมา ฉีดยา ให้ฉีดยาในระบบทางเดินหายใจด้วยนะครับแล้วก็ให้ป้อนยา ยูเนียนซัลฟาหรือว่ายาตัวอื่นที่รักษาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารด้วยนะครับเอาทั้ง2ระบบเลยนะครับแล้วก็จับมาขังสุ่มคุมมุ้งไว้นะครับดูอาการสัก 2-3 วัน ในระหว่างนี้เราก็ให้อาหารอ่อนๆ นะครับให้อาหารอ่อนๆไว้ก่อนนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งปล่อยไก่ไปหากินนะครับขังสุ่มคุมมุ้งนะครับคุมมุ้งไว้อย่างดีนะครับตอนกลางวันเราก็เปิดออกนิดนึงนะครับแต่พยายามอย่าให้ไก่เนี่ยออกไปคุ้ยเขี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะติดเชื้อซ้ำซ้อนนะครับรักษาให้จนกว่าเขาจะดีขึ้นนะครับรักษาจนกว่าว่าเราเห็นว่าหน้ามันเริ่มแดงกลับมากินข้าวได้ปกติแล้วเนี่ยเราก็ค่อยปล่อยเขาเข้าฝูงนะครับสาเหตุหลักๆมีแค่2อย่างนะครับเพื่อนไก่ที่หน้าซีดในช่วงระหว่าง 4-5 เดือนเนี่ย นะครับอาจจะเกิดจากพยาธิก็ได้นะครับหรืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อก็ได้นะครับให้เพื่อนรีบรักษานะครับถ้าปล่อยไว้นานๆเรื้อรังไปเนี่ยมันจะรักษายาก นะครับยิ่งถ้าติดเชื้อมาแล้วเนี่ย ไก่มันก็จะไม่โตนะครับมันก็จะกลายเป็นไก่แคระแกร็นไปเลยนะครับแรกๆมันก็อาจจะหน้าซีดๆหน่อยครับ ซีดๆนะครับเป็นหน้าเหลืองๆหน่อยสักพักมันจะแห้งลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางดีๆนะครับสำหรับ ใครที่ประสบปัญหาอยู่นี่ก็ลองทำตามที่ผมดูนะครับจับถ่ายพยาธินะครับแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อทางระบบหายใจนะครับแล้วก็ป้อนยาฆ่าเชื้อในระบบทางเดินอาหารนะครับแค่นั้นไก่เพื่อนๆก็น่าจะหายนะครับ ต้องรีบทำนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าปล่อยแบบเป็นอาทิตย์เป็นเดือน2 เดือนแล้วค่อยมารักษาแบบนี้รักษายากนะครับถ้าเราเห็นเนี่ยรีบจับออกมาก่อนเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะได้คำตอบนะครับสำหรับน้องๆที่ถามเข้ามานะครับใครมีคำถามอะไรอยากสอบถามก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มานะครับแล้วก็ท่านไหนอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมอะไรทำให้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่ติดตามนะผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ